ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้โรมันอับราโมวิชออกแถลงการปฏิเสธทวงหนี้เชลซีขณะที่สื่อเทียร์หนึ่งรายงานว่าการเทคโอเวอร์ของท็อตโบลี่มีโอกาสเสร็จสิ้นภายในวันศุกร์นี้นอกจากนี้ อี เอส พี เอ็น ครับตีข่าวว่าคริสเตียนพูลิซิชอยากที่จะย้ายออกจากเชลซีทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวการแถลงการของโรมันอับราโมวิช แล้วก็เรื่องราวของการซื้อขายผู้เล่น ซึ่งมีข่าวเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าลองไป Test Drive นะครับ หรือว่าถ้าอยากทราบรายละเอียดในรูปแบบของรถเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลองคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football นะครับ ในนั้นก็จะมีคอนเทนต์เรื่องราวของเชลซี แล้วเดี๋ยวรายการของเชลซีใกล้ที่จะกลับมาแล้วนะครับ ก็เตรียมเอ่อเรียกว่าอัปเดตข่าวสารรวมไปถึงลุ้นรับของรางวัลในรายการกันด้วยยังไงอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะ เริ่มกันที่ผลของเอ่อฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าพลิกล็อกหนึ่งคู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า Glasgow Rangers เนี่ยก็เอาชนะ อาร์ บี Leipzig ไปได้ สามต่อหนึ่ง นะครับ ทำให้สกอร์รวมเนี่ยเป็น Ranger ที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อสองนะครับ Rangers ก็ผ่านเข้าชิงชนะเลิศ ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับก็เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ เวสต์แฮมไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ นั่นทำให้แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยชนะด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อหนึ่ง คู่ชิงก็จะเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับที่จะเจอกับ Glasgow Rangers นะครับ แหม ตอนแรกนึกว่าเยอรมันจะชิงกันเอง หรือไม่ก็ทีมจากสหราชอาณาจักรจะชิงกันเองนะฮะ คิดว่าจะเป็น Rangers กับทางด้านของเวสต์แฮม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่ชิงกับ Glasgow Rangers ส่วน ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ครับ เมื่อวานนี้มีลงเตะกัน เอ่อ สองคู่รอบรองชนะเลิศโรม่าครับเฉือนชนะเลสเตอร์ไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ได้จากทามี่อับราฮัมนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ สกอร์รวมก็เป็นโรม่าชนะเลสเตอร์ไป สองหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จบแบบจืดๆครับ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ มักเซยกับเฟียนอร์ดก็เลยทำให้เฟียนอร์ดเนี่ยผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับโรม่านะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นผลของ ทั้งคอนเฟอเรนซ์แล้วก็ยูโรปาลีกนะครับส่วนประเด็นหลักเมื่อวานนี้นะครับที่ เอ่อเป็นข่าวใหญ่นะครับในช่วงดึกที่ผ่านมานะครับก็เรื่องของโรมันอับราโมวิชครับออกมาตอบโต้ข่าวที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาเรียกร้องให้สโมสรจ่ายเงินหรือว่าจ่ายหนี้คืนให้กับเขาโดยโฆษกของโรมันอับราโมวิชเนี่ยปล่อยแถลงการแบบเต็มๆเลยครับอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์สโมสรบอกว่าสืบเนื่องมาจากข่าวลือเกี่ยวกับการขายสโมสรเชลซีเนี่ยพวกเราต้องชี้แจงดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เลยโรมันอับราโมวิชไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจที่จะมอบรายได้จากการขายเชลซีไปให้กับองค์กรการกุศลนะครับโดยนับตั้งแต่นะครับมีการประกาศเรื่องนี้ไปตั้งแต่แรกทีมงานของอับราโมวิชได้ไหว้วานตัวแทนระดับ senior ของ ยู เอ็น และ ทางองค์กร กุศลเจ้าใหญ่ของโลกเลยนะครับให้ช่วยวางแผนดำเนินการซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญอิสระได้พูดคุยกับตัวแทนของรัฐบาลเพื่อเสนอโครงสร้างและแผนการเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยโรมันอับราโมวิชเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานในส่วนนี้และงานการกุศลนี้ถูกบริหารอย่างอิสระจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์หลายปีในด้านองค์กรเกี่ยวกับมนุษยธรรมแล้วก็ประเด็นลำดับที่สองนะครับที่เขาชี้แจงคืออับราโมวิชเนี่ยไม่ได้ขอให้มีการคืนเงินที่สโมสรกู้ยืมไปข่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับรวมถึงข่าวที่บอกว่าอับราโมวิชขอขึ้นราคาสโมสรในนาทีสุดท้ายก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันอย่างไรก็ตามครับตัวเขาเองก็ต้องการให้ผู้ยื่นประมูลแต่ละเจ้าลงทุนปรับปรุงทีมรวมถึงอะคาเดมี่ทีมหญิงการปรับปรุงสนามรวมถึงการรักษาผลงานของมูลนิธิเชลซีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายของโรมันอับราโมวิชในการหาผู้รับช่วงต่อดูแลทีมที่ไว้ใจได้และประเด็นที่สามครับหลังจากการคว่ำบาตรของสหราชอาณาจักรที่มีต่ออับราโมวิชนับตั้งแต่มีการประกาศขายสโมสรทำให้เงินที่สโมสรกู้ยืมไป ก็เป็นประเด็นในการคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปเช่นกันนั่นหมายความว่าเงินทุนจะถูกระงับชั่วคราวและมีการดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายโดยหน่วยงานต่างๆนะครับขอแจ้งให้ทราบละเอียดชัดเจนอีกครั้งว่าโรมันอับราโมวิชไม่สามารถเข้าถึงหรือควบคุมเงินทุนเหล่านี้ได้และจะไม่สามารถเข้าถึงหรือควบคุมเงินจากการขายสโมสรถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้จะแตกต่างจากเดิมมากแต่ยังทุ่มเทให้กับการหาผู้ดูแลทีมเชลซีและทำให้แน่ใจว่ารายได้จะถูกส่งต่อจากการกุศลได้อย่างที่ตั้งใจอันนี้คือการแถลงข่าวแบบละเอียดนะครับที่ผมแปลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจนะครับอันนี้เป็นการแถลงจากทั้ง The Athletic แล้วก็จากการยืนยันของสโมสรเชลซีเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้มีข่าวระดับ tier ต้นๆเลยนะครับที่บอกว่าเสี่ยหมีเรียกเงินคืนอันนี้เป็นข่าวลือไม่จริงนะครับแต่ว่าไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวจริงไม่จริงอันนี้แหละนี่แหละคือเรื่องของข่าวฟุตบอลก็ไม่ได้ต่างจากข่าวอื่นๆนะครับที่มันจะมีทั้งข่าวจริงและข่าวลือนะครับขณะเดียวกันครับการขายทีมเชลซีสามารถเสร็จสิ้นได้โดยไม่มีเงินใดๆชำระไปยังภาษี ไปยังบริษัทของเคมเบอร์รี่นะครับจนกว่ารัฐบาลอังกฤษจะมั่นใจได้ว่าเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านปอนด์จะไม่ไปเข้ากระเป๋าเสี่ยหมีหรือบริษัทไหนก็ตามที่ได้รับผลประโยชน์อยู่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเงิน หนึ่งพัน ล้านปอนด์จะถูกนำไปช่วยสถานการณ์ในยูเครน ส่วนก้อนที่เหลือจะยังไม่นำมาทำอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะนี่คือรายละเอียดนะครับขณะที่ ซี บี เอส Sport ครับรายงานว่าการเทคโอเวอร์ของเชลซีของท็อดโบลี่เนี่ยใกล้สำเร็จแล้วนะครับโอ้ใกล้มาหลายวันแล้วครับแต่ว่ายังไม่เป็นทางการสักทีนี้ก็บอกว่าใกล้เข้าไปอีกนะฮะส่วนเทเลกราฟครับสื่อ tier หนึ่งก็บอกว่าท็อดโบลี่หวังว่าจะได้เซ็นสัญญาเทคโอเวอร์ทีมเชลซีในวันศุกร์นี้ด้วยดีลมูลค่า สี่พัน ล้านปอนด์นะครับโดยโรมันอับราโมวิชกำลังหาวิธีขออนุมัติอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลอังกฤษ ให้ตกลงกับดีลนี้ให้ได้สักทีนะครับก็อันนี้เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับก็รอดูครับว่าภายในวันศุกร์นี้ครับ สี่พัน ล้านปอนด์สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นการยืนยันจากเทเลกราฟนะครับนอกจากนี้ครับข่าวในการซื้อขายผู้เล่นกันบ้างนะครับ ไอ เอ็ม ซี Sport เนี่ยรายงานว่าออเรเลียง ชัวมินีจะย้ายออกจากโมนาโกอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเชลซีลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งที่จะได้นักเตะไปเสริมทีมนะครับแต่เปเชก็สนใจในตัวของชัวมินีเช่นกันนะครับขณะที่อาร์ส สื่อในสเปนเนี่ยก็บอกว่ามีการเร่งการเจรจาระหว่างโมนาโกและเรอัลมาดริดในดีลของชัวเมนี่โดยตัวนักเตะและก็เอเย่นเนี่ย ก็อยากไปเรอัลมาดริดนะครับอย่างไรก็ตามมันมีปัญหาตรงที่ค่าตัวเจ็ดสิบล้านยูโรที่โมนาโกเขาตั้งเอาไว้เนี่ยแล้วก็เรอัลมาดริดต้องการลดค่าตัวลงเหลืออีกสักสิบล้านยูโรก็คืออาจสักประมาณหกสิบล้านยูโรมาดริดอาจจะสู้มันมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามาดริดเนี่ยโทนี่โครสลูก้าโมดริชพวกนี้อายุเริ่มเยอะแล้วแล้วเขาก็กำลังหาตัวแทนโอเคเขาอาจจะมีกามาวินก้าอาจจะมีตัวอื่นอยู่แต่ผมเชื่อว่าชัวเมนี่เนี่ยเป็นทางเลือกที่เขาอยากจะเอาไว้เสริมทัพแน่นอนนะครับขณะเดียวกัน อี เอส พี เอ็น ครับรายงานว่าพูลิซิชอาจย้ายจากเชลซีไปร่วมทีมยูเวนตุสเพื่อแทนที่ของดีบาร่าโดยพูลิซิชเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงแค่สิบนัดเท่านั้นและเจ้าตัวอาจมองหาความท้าทายใหม่ๆนะครับส่วนฟาบิโซโรมาโน่ครับตีข่าวว่าการย้ายออกจาก Premier League ในซัมเมอร์นี้จะเป็นเป้าหมายหลักของมาร์กอสอลองโซโดยเชลซีเองก็พร้อมที่จะขายอลองโซออกไปครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นโดยมีบาร์เซโลนาที่สนใจและได้ติดต่อกับตัวนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นสื่อระดับ tier ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นมีความเชื่อถือได้นะสำหรับกรณีของมาร์กอสอลองโซนอกจากนี้ อี เอส พี เอ็น ครับก็รายงานว่าเชลซีจะหาทางโละเกป้าออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับอันนี้ฟังหูไว้หูแล้วกันแล้วก็มีเอเย่นของคาริดูคูลิบาลีครับได้เสนอนักเตะให้กับทีมใหญ่ในยุโรปหลายทีมรวมไปถึงเชลซีด้วยอันนี้เป็นรายงานจาก Sport Witness เป็นผมผมไม่เอาแล้วครับพอละอายุแกก็แตะเลขสามแล้วด้วยแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วด้วยนะครับส่วนอดัมนิวสันครับรายงานว่าโทมัสทูเคิลยินดีจะดึงตัวมาควินยอสจากเปเชมาร่วมทีมแม้ทราบดีว่าการย้ายทีมเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยโดยมีเพรสเนลคิมปัมเบ้เป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากกว่านะครับมาควินยอสนี่ เพิ่งจะเรียกว่าต่อสัญญาไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสยากมากๆนะครับ แล้วก็ดูแล้วเปเชเขาวางมาควินยอสไว้เป็นอนาคต ผมถึงบอกว่าเวลาผมวิเคราะห์ว่ากองหลังคนไหนที่จะมีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาเนี่ย มาควินยอสคือทางเลือกท้ายๆเลยนะครับ เป็นไปได้ยากมากๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Premier League เมื่อวานนี้นะครับ มีการประกาศรายชื่อ นักเตะนะครับ เข้าชิงยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับ มีนาธานคอลลินส์ เควินเดอบรอย บรูโนกิมาไรส์ กาเบรียลเคซุส คริสเตียโนโรนัลโด ซองเฮงมิน เตียโกคันทาร่า แล้วก็เดเดลทอสซา ส่วนโค้ชเนี่ยมีโทมัสแฟรงค์นะครับ มี ทางด้านของเป๊ปกูเดโอล่านะเจนคล็อปแล้วก็ไมค์แจ็กสันของทางเบอร์ลี่นะครับอ่ะนี่ก็มีการประกาศเชลซีไม่ติดเลยฮะ ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีครับ ทั้งผู้เล่นทั้ง กุนซือไม่ได้ลุ้นเข้าชิงเลยนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนครับสำหรับในข่าวของวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับการเสริมทัพการปล่อยผู้เล่นอย่างพูลิซิชหรืออลองโซที่เป็นข่าวนะฮะว่ายังมีความสำคัญกับทีมไหมส่วนผมอยากให้เก็บพูลิซิชไว้นะครับ แกอายุยังน้อยมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วย แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ